สวัสดีเจ้า พี่น้องสุภูสุคนเจ้า
สวัสดีเจ้า
เอ้าหนอเจ้า
น้องหางน้อยเนี่ยเอาแกง เนาะ
มาเอาหนอนะเจ้าน้องพอหนอเนาะ โอ้
อุ้ยก็ว่าอาจจะคมขนาดนั้นเลย
ขะแนงนะเจ้า
เขาก็แหนงไว้แกงเนาะ
หนอสูงละ
อืมเอาเสียสั้นเอาหนอ ไปขายเนาะ กินตันก็ขายเนาะเป็นยังขาย อ่า แกงทำแล้วได้กินลาบกินจีนนะ แกงแกงนอนี่ อ้าวหมดแค่เนาะ <laughs> ขาย เดี๋ยวไปเขียนข้างนอกก่อนไกล โอเคไหม นี่เนาะ
เจ้า
ว่าแต่เสียงเนาะ เนาะ แค่สั้น เดมอน อืม เออ ไหนเห็น อืม
ถ้าตัดแล้วก็จะเกิดแขนงนะเจ้าประมาณนี้ แขนงใหญ่
ไหนนี่
ๆเอาอันนี้นะ
ไหนนี่คะ
เอา
โอ้น้อยแก
หักเลยหักเลย
น้อยแกโอ้ นี่เอาออกก่อน เดี๋ยวออกเลย อือเอามือมาใกล้กะ ใกล้ อืม
เดี๋ยวก็ได้มาตัดมาแต่งรอบ
อู้นอนนอนนี่ได้เที่ยวเอาไปกล่องนี่มันจะได้น้อยน้อยลง หอมนะ เอาไปแกง
ใหญ่ๆเนาะอันใหญ่ๆเขาก็จะเอาเป็น
แซ่บส้มเนาะเอาเนาะ
หน่อส้มเนาะ เจ้าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณเออเจ้า
เอาไหนนี่ด้านไหน นี่กะ อืมเอามือมาใกล้กันเลย มือมีขายนะ
สูง
โอ้นี่มาได้กล้าแก่จ้ะ
เห็นไหม
โอ้ย โอ้หมดแล้ว
ก่อเดียวเจ้า กินตลอดเลย อันนี้เป็นไผ่กิมซุงนะเจ้า
อืม
อยู่ข้างสวนแพงเองแล้วเจ้า
มาเลยมากินตอนนี้เลย มือสมัย อันนี้มันแก่งล้ำเลย ใส่ไปตัวนึง ตึ๊บ ยังฮักเราเอาไปไว้นอกลุงเนาะนี่เนาะ อันนี้เอาไปไว้ฝั่งนี้ก่อน กึก ผักส้ม ผักส้มเหรอ เฮ้ยเป็นนั่นบ่นะ เออนอแล้วมันเป็นยังไงเนี่ย โอ้ ฟังก่อน ไปหกแตะเนาะ ขำแต่ไหวอยู่ฮะ ไม่ได้ได้เอานั่น
ฮักเลย
โอ้
เอาเอาอันออกเลยใกล้ๆกันนะ
เอาไหม เดี๋ยวก่อนกันขวางก่อน ในหวดหน้ามาเอาเพื่อนนั่งกันแล้วหาออก เหมาะขนาดนักเลยนี่ เดี๋ยวไปแก้ทางหนอกมันคัน อืม อืม บอกชิงมาแล้วค่ะ
หน่อใหญ่ๆงามๆนะ
เอองานเข้าละเข้าก็เหลียงไปติ๊กๆแล้วเนอะ
เป็นหน่อใหญ่นะเจ้านี่จะเอาทำหน่อไม้ส้มกะ
อืมมาส้ม
เป็นท่อน
สับส้มหมดเลย
นี่
สับหน่อย
นี่เป็นขะแนงเจ้าอันนี้จะเอาแข็ง พริกหอมแดง
แกงเดียวกันหมดกะปิอย่างใส่ไปบนหมดเลย
กระเทียมเจ้า พริกจีเรียบร้อยแล้วเจ้า
อืม ใส่เข้าไป
ปลาทูเจ้า รสดีหน่อยเจ้า
อืม ลองหาย ปากเดือดแล้ว
ปลาร้าเจ้าหน่อยนึง
แล้วเนาะ
อันนี้ไม่ใส่กะปิก่อน
ใช่กะ กะปิตำ
มีกะปิอยู่ในพริกแกงตัวนะเจ้า
กะปิโอ้บ่เก่งมาก
ใส่ผักเลย มีอันผักป้อมเปื้อผักแค่แล้วก็ชะอมเจ้า
อืม พอละ
มา
แกงนอใส่เห็ด
เฮ็ด เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เป็นไงหม้อก่อ
เออ
หม้อก่อ
อืม
แกงใส่เห็ดใส่ปลาทูเจ้า
มากขนาดเลย
แกงตอนนะเจ้า
ต้องได้ใส่ปลา อืม อืม
เอาละเจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็คงต้องขอฝากคลิปไว้เพียงแต่อีเจ้าก็ขอขอบคุณที่รับชมเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
อืมเออละ เอาหวัดดีเจ้า
มานะเจ้าพายุไกลเจ้าแกงรอฮ้อนๆเจ้า
กดละเนอ กดละเด้อ
กินตอน นี่แม่ไม่ขายนะเจ้า
กันเนอ เดี๋ยวก็จะเลียงกัน
นอเจ้าอ๋อนอนในชุดต่อใดก็แม่
เจ้าบาท
เก้าบาทกะ นี่ ใส่ เพิ่มเป็นชีฝรั่งนะเจ้า ปักชะอมมันมดเนาะมันบ่อยแตก
สี่ห่อ
สี่ห่อ อันนี้ของขายยายมอนเจ้าผักในสวนนะเจ้า มะเขือยาวบวบเหลี่ยม ผักโขม ผักรวมมิตรหลายอย่างเลยเจ้า
ห่อใหญ่ขนาดนั้นนี่
ดู
หอมหรอ
อันนี้ยางละสิบบาทจ้ะก็เจ้า
เจ้า
อันนี้ยางละสิบบาท อันนี้เป็นผักเป็นห้องพักหนึ่งจ้ะก็ พักหนึ่งก็คือผักหลายๆอย่างรวมกันเจ้านี่ เป็นเซตผักหนึ่ง มันน้อยมันแทงห้องมันน้อยนะ นี่ แต่คนมาก เซตอย่างละแกงอย่างละแกง อย่างละ ยายมอนกำลังจะเอาของไปขายในหมู่บ้านนะเจ้า แพงก็
เจ้า
แพงก็ไม่ได้ตัวไปนะเจ้าเนอะ
ขายของเนอมันมันด้วยเนอ ช่วยฮื้อมันมันด้วยเนอ
ถึงเวลาขายแล้วเจ้า
คุณพ่อคุณแพ้เนาะช่วยเมี่ยงสักต่ำ ตีบ่ได้ อ้าวนี่หิ้วก่อน